แกแกนี่ช่วงอิ่ม TIPS นะนี่เราไปสืบค้นหามาว่าเขาบอกว่ามีวิธีการใหม่ในการรับประทานเอ่อเบอร์เกอร์ที่ทำให้เบอร์เกอร์เนี่ยอร่อยมากขึ้นให้เอาเบอร์เกอร์เนี่ยไปเข้าในเครื่องทำวาฟเฟิลแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ work อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะนี่อุ่นแล้วนะปึ๊บแล้วก็บีบมันลงไป ไฮอีกนิดนึงให้มันกรอบๆแล้วกันนะน่าจะประมาณหนึ่งนาทีโอเคโอ้ยหอมหอมฉุ่มขึ้นมาเลยอ่ะหนึ่งนาทีแล้ว อุ้ยดูสิชีสละลายเลยอ่ะคุณเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะอร่อยตามที่เขาบอกหรือเปล่า เอ้ย มันก็จะมีความความกรอบเหมือนตอนที่เรากินวาฟเฟิลอะเนาะ นี่ อืม มันได้รสสัมผัสใหม่เลยนะแต่ก่อนเรากินแฮมเบอร์เกอร์ไอ้ขนมปังก็จะเป็นนุ่มๆใช่ไหมนุ่มๆสักๆใช่ไหมแต่ตอนนี้พอมันเอาไปเข้าเครื่องทำวาฟเฟิลเนี่ยขนมปังมันกลายเป็นขนมปังกรอบอะอร่อยดีเอาเป็นว่าผ่านเทคนิคนี้ผ่านถ้าแฮมเบอร์เกอร์ทำแล้วผ่านอะทำกับอย่างอื่นได้บ้างไหมเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูมันจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู มันแข็งมาก เฮ้ยมึงมันจะรอดปะวะนี่มันก็มีความเป็นแบบข้าวจี่นิดๆนะเดี๋ยวจะลองกินให้ดูก่อนว่ามัน work หรือเปล่า ไม่ควรทำแดก แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นนะมีอะไรอีกซาลาเปาไส้หมูแดงจะออกมาเป็นยังไงนะ อีดอกอยากรู้เลยสิ อันนี้เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาละ พอ พี่ดอกดูสิหืมเคยคิดไหมว่าเอาจานซาลาเปามาใส่เครื่องเหี้ยเนี่ยไม่เคยอ่าต้องเป็นพวกที่ไม่มีอะไรทำพอสมควรนะที่จะมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยเนี่ย โอ้ยกรอบใช่ อืมหอมมากเลยอ่ะ อีดอกอร่อยไปทำเลยจริงๆอร่อยอีเหี้ยอร่อยกว่าเบอร์เกอร์อีกแน่แม็ก ดีครับ
อร่อยมากพี่
จริงเหรอ
จะบอกว่าไงมันมันกรอบนอก
มันร้อนกูรู้กูแกล้ง เอาเป็นว่าไม่เชื่อมันก็เชื่อกูแล้วกันหรือถ้าไม่เชื่อกูก็ลองทำกินเองแล้วก็เชื่อตัวเองว่ามันอร่อยหรืออร่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดอร่อยหรือไม่อร่อยไงก็บอกกันมาบ้างไม่ใช่มาพิมพ์ด่าอย่างเดียวว่ากูพูดหยาบคายอ่ะนะมาบอกอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์บ้างนะโอเคนะแค่นี้แหละจบแยก